สบายดีพี่น้อง มากินข้าวปุ้นน้ำแม่หมอนเด้อจ้า กินข้าวปุ้นแซ่บน้ำแม่หมอนเด้อ งานพระทาดอีงฮังเด้อพี่น้อง
รอโลดบ่เป็นหยัง
มามา แซ่บๆมากัน กินข้าวไปหิว มามามาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้าแซ่บๆเด้
สบายดีเด้อพี่น้อง
อ
ฮะ
แซ่บๆพอดีเลยสมัครสมัครน้ำตาลบอกเอาใส่โลด
บ่ดีบ่ มากินก่อน
พอดีแล้วเค็มจางพอดีแล้ว
โอ้รุ่นนี้ลูกเจ้านี่น้ำตาลชัวร์ไหม น้ำตาลชัวร์แน่นอนครับ ก็จะเฮ็ดแบบพอดีเลยเนาะพอดีแซ่บเลย เอาใส่ผักใส่
มีห้านนั้นเวียดอยู่ใกล้ๆเลยพี่น้อง ห้านขายของ แซ่บขอบคุณมากนะ เอาแม่พี่น้องกินกันเด้อ
เอาเอาเนาะ ขนาดว่ามือตะบิดเลย แต่ว่ามื้อนี้ก็หากันเริ่มมานะแม่ ยังซ้ำนี้คน แต่มื้องานมันจะบ่เบียดกันไปบ่
ฟ้าอีกสองสามหมื่นเนี่ยเต็มหมดเลย คน
เบียดกันไปเหรอวะมันสิฮ้อน
คนจะเที่ยว
อืม
คนจะเที่ยวขนาดเลยพี่น้องเจ็ดมื้อเจ็ดคืนเด้อ งานพระธาตุ คนจะเที่ยว อีกงานพระธาตุพระตอพระธาตุพนมอีกแล้วป่ะเนี่ย งานพระธาตุพนมอีกแล้ว
มากลางเว้นนี่ได้มากลางคืนแล้วคือจังมาแล้วรถหลาย คนก็หลาย
โอ้ยท่านมาก็มากลางเว้นนะเพชรมากลางคืน
นะกลางคืน
กลางคืนอันตราย ได้
สาวน้อยไปเข้าห้องน้ำด้วยพี่น้องกำลังมาปุ๊บ
อืม
จะไหนเราไปทางไหนพอวะ
บ่เข้าในได้หนกเบียร์ <laughs>
อืมอืม
ส่วนรายในห้างเวียดได้หลายเลยแหละ
แม่นนะ
ห้างเวียดหลายขนาดเลย
ก็คือแต่อาหารขายไข่ลูก บักไม้ ใส่บักปุ้งใส่บักปุ้งที่ตลาดเนาะเท่าไหร่ ถ้าเราไปทานขายของกินเลยมีแต่เดียว เอาได้ก็เอาเรื่องงานนี่ กินก่อนแล้ว <laughs> อยากว่าไหนว่าแล้วแต่ กินก่อนนะกินข้าว
หิวนะมาตั้งแต่พุ่นเนาะสบายเนาะ มาสบายจนค่ำ ตัวหันตัวนี้ตัวเทหันเทนี่ ต้นคำพี่น้องเอ้ย
ก็ข้ามความบาดเดียว มันหนาว
ขนมหกพันหรอก ขนมหกพัน คือหางแพงเกิดมันขายถูกจ้ะ แต่หกพันของที่แต่ตลาดบ้านเฮาแล้วหกพัน บางทีเขาได้ค่าเสามันแพง ต้องขายแพงนะ
แพงอย่างนี้
ค่าเสาแพงเลย
ค่าเจ้ามันบวกค่าไฟกับบ่เกี่ยวอีกค่าเต็นท์อีกต่างหากอีกอือคนบางหนาวลูกแม่เอ้ย
ค่าน้ำค่าไฟ
แต่พอค่าดินซื่อๆก็ยัง บ่แห้งว่ะ
ฮะ แม่นบ่ อ้าวไปซื้ออยู่คนมาเจ็ดพัน
ไปซื้อห้านเวียดไหมเขาจังขายถูก
อืม
เขา
ไปซื้ออีกเนาะ
ตำขับปุ้นนะลากของเอ้ยนี่เขาได้ละ
อืม ไม่ได้ซื้ออีก
โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อ บ่ได้เห็นกล่องไอ้มอน <laughs> คนเว้าจ้ายจ้ายอยู่พี่น้องว่าจะแม่นว่าโพดแม่น้อยแฟมิลี่นี่เนาะ เสียงดังฟังชัดเด้อ
บ่ชัดปานใดเสียงรถนอง
บ่ชัดปานใดเนาะ น้องๆเนาะโอเค เขากำซื้อมาฝากเด็กๆเนี่ย อืม เขาอยากแล้วก็ข้าวปุ้นน้องนัดน้องตอง คนละถุง นี่เหลือก็เอามาใส่น้ำในไฟกินมันแหละเนาะ
ก็ไปซื้อประจำ
นี่
ของซอยอันนี้
บ่ของเฮาของเจ้า
ฮะ เจ้าหกหน่วยป่ะเจ้าเจ้าก็ซื้อหกหน่วยป่ะ
หน่วยหกพัน ห้าหน่วยเฮาซื้อสองสี่ห้า
มันหก ฮะ
ห้าสองสี่ห้าเออ
นี่แหละ
หก
ของเจ้าหก
หกของเจ้าฮะ
สี่สิบสองพันหก
เวียดเลยเขาขายราคาสูงพวกเขามาขายเองอันนั้นเขาหาซื้อมากับบที่เขาเขาได้กำไรพันสี่เอื้อยเออเขาต้องมาซื้อห้านเวียด
นั่นเหรอ
จังสิถือ
ข้าวเช้าเขาเนี่ยกระแพงกว่าที่เขาดอก
บติเขาได้
ค่าเช่าต่างหากค่าเป็นต่างหากค่าไฟต่างหากป้าจะเขาพังอีแม่ค่ะแบบกระจายเราสุอืม
แนวมาแล้วค่าไฟต่างหากค่าเต้นต่างหากค่าเช่าต่างหากเขาเช่า หกเจ็ดล้านหัวหนึ่ง
ค่าเจ้าว่า
ห้า
เต้นนะ
ห้าล้าน
ห้าล้าน
อืม
อืม
มันแม่นงาน
ห้าล้านมันก็คุ้มได้เลย
ห้าล้านขาเต้นต่างหาก
อย่าพาเว้าคุ้ม
โอ้
ขาเต้นต่างหากไง
เจ้าถามผู้เขาลงนี่นี่อ่าน
กะแมน
อ่าน นางมวยเราไปถูกงานเช่างานบุญสูงเให้เอาเงินบ่บาทบ่ไหวกันล้น
อันนี้คนมันหลายใช่ไหมแม่ บ่งานลุกกับลุกเลยคันแพงปานนี้
บ่บ่บ่ลุบ
บ่ลุกดอกผ่านทาง
บุญสูงเฮือกับ แพงคือกันบุญสูงเฮือกับสี่ห้าล้านกันเนาะ สี่ห้าล้านในแคมของนั่นกะ
ห้าล้านแล้วว่าขาเต้นต่างหากยังไม่ไรแล้วว่ะ
อืมก็คือกันแหละ
อืม
ไปเอาเงินมาจ่ายแล้วก็เด้อ อันนั้นนางของเอ้ยเท่าใดนาง บอลนี่แหละนี่ รวมของแม่เลยสามถ้วย แล้วก็แล้วก็ข้าวกำ
พอดีเป็น
ถ้วยเท่าไรแหละ
ถ้วยซาว
เออสองสี่หกสิบแต่ เจ็ดแปดสิบพันเออมึงจะไปเอาเงินใหม่ก่อนเด้อ เอาของขึ้นไว้เลย ไอ้ลูกแม่
ตอนนี้กำลังเป็นโรคบ่สนน้ำโรคภายนอกกินอย่างเดียวตอนนี้กินข้าว
กินไปแล้วนะเนาะเออหมอน
โอ้ย
อ่านางขอถุงซ่อนก็ละอันนี้เขาซื้อเขาสิบพันแต่ธรรมดาสามพันกี่ห้าพันแต่เราเขาอีต้นเราแล้วเราเป็นพ่อ
กินโลด อิหยังกระปูบ่นะ
เขากินเลือด
เมียงไผ่อืมเป็นพ่อกินเลือดเลย เรามากับลูกชายแล้วเลยเราหาอย่างออกไปก่อนเราไปหลอกขายถุงสิบพันเราก็เลยซื้อซอยเป็นตังทำบุญไป เนาะคันธรรมดาถุงห้าพันกี่เป็นเศษนี่สามพันกี่นี่เนาะ แม่นบอกไอ้หมอนเลยนะ
ห้าพันบ้านเฮา
ห้าพันสามพันนะ โอ้เอามาเอามามาใส่ให้แม่หน่อยลูก
หาพันน่ะได้อยู่เลย
อืม
มันมอนก็ได้ไข่ลูก
ไปเอาเงินมาให้ได้อยู่รถ
หกหน่วย
นะแดง
สิซื้ออีกแล้วนี่เห็นอยู่นี่มันถือก็สิซื้ออีกนี่ห้าหน่วย
เออเออซื้ออีกเลย ห้าหน่วยเราเลยนะ
ซื้ออีกหกหาสาม
หกห้าสามสิบเอาซื้อสามสิบพัน
เอาเข้าตู้ไว้ ตื่นเช้ามาแล้วก็อุ่น
ไปขายเอาเงินให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยไป
ไว้อุ่น
อุ่นตอนเช้า
ขายเอาเงินก่อนเด้อ
แม่
อืม
โดย
เอาคลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ให้ส่องแม่มอนพากินพาเที่ยวได้จ้าบาย